มาดูเหรียญรายการแรกกันก่อนนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญนิกเกิลยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับมีทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ ให้ให้ดูวาระเลยละกันนะครับ วาระอันเนี้ยน่าจะหายากกว่าปกตินะครับ นี่เป็นนิกเกิลยี่สิบบาทนะครับ ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ด้านหัวเป็นในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เป็นวาระนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังและด้านหน้าแบบนี้นะครับ วาระที่สามนะครับ นิกเกิลยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะครับ วาระที่สี่นะครับ เป็นยี่สิบบาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็สี่เหรียญนะครับ รายการแรกนะครับ สี่เหรียญแบ่งปันในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีแค่หนึ่งชุดนะครับ มาดูต่อรายการที่สองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีเหรียญ ไม่เชิงว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นเหรียญที่ยังไม่ทำการปั๊มมากกว่านะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทตัวเปล่านะครับ อันนี้คือเหรียญ หนึ่งบาทของ ของเหรียญรุ่นใหม่นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสามกรัมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวเปล่าของเหรียญหนึ่งบาทนะครับ มีสองเหรียญนะครับ อ่า อันนี้เหรียญนี้จะสวยหน่อยนะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้สองร้อยนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ ยังไม่ทำการปั๊มนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรียญชำรุดนะครับ นะอันนี้เหรียญตัวเปล่านะครับ เหรียญนี้สองร้อยบาทนะครับ เหรียญสวยนะครับ แล้วก็เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะมีรอย อ่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีสองเหรียญนะครับ สำหรับรายการนี้ เหรียญหนึ่งบาทตัวเปล่านะครับ แม่เหล็กดูดติด อันนี้เหรียญสวยสองร้อยนะครับ แล้วก็เหรียญไม่สวยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ รายการที่สามสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ มีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ มาดูเลยนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แปดเหรียญนะครับ อ่า ทั้งหมดแปดเหรียญเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ มีเหรียญ อ่า สิบบาทปีห้าสาม สองเหรียญนะครับ อ่า สิบบาทปีห้าสาม สภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับ ดู ดู ดูสภาพก่อนนะครับ สิบบาทปีห้าสาม สภาพผ่านการใช้งานสองเหรียญ แล้วก็มีสิบบาทปีสี่สอง สภาพผ่านการใช้งานหนึ่งเหรียญนะครับ สิบบาทปีสามสี่ นะมีสิบบาทปีสามสี่ด้วยนะครับ สิบบาทปีสามสี่ สภาพผ่านการใช้งานอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็สิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ สองห้าสี่หนึ่ง สภาพผ่านการใช้งานอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ยังไม่หมดนะครับ มีเหรียญสิบบาทตัวติด วาระ พระพี่นางสองเหรียญนะครับ ขาย ขายเหมาไปเลยนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ได้แยกนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทตัวติดนะครับ พระพี่นางสองเหรียญ อ่านี่นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญสิบบาทครุฑนะครับ สภาพผ่านการใช้งานเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังสภาพดีอยู่นะครับ ทั้งหมด รายการนี้นะครับ แปดเหรียญนะครับ นี่นะครับแปดเหรียญตามที่ผมรีวิวให้ดูนะครับชุดนี้แบ่งปันในราคาสี่ร้อยบาทนะครับมีชุดเดียวนะครับใครที่สนใจก็เน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับชุดนี้สี่ร้อยบาทนะครับ มาดูกันต่อนะครับรายการที่สี่รายการสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญแบบยังไงอ่ะเป็นเหรียญเฉพาะทางนะครับคนที่เล่นเหรียญในกลุ่มนี้ก็จะพอพอที่จะเข้าใจนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญแหว่งสองจุดนะครับ <coughs> นี่นะครับเป็นเหรียญแหว่งสองจุดนะครับจุดนี้จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองนะครับ อันนี้ด้านหัวนะครับ ด้านก้อยก็เป็นแบบนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ เหรียญแหว่งนะครับ นี่นะครับก็บางคนเขาก็เก็บกันนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้นิยมเล่นกันนะครับคือคือเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตที่เล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับอันนี้ นำมาแบ่งปันนะครับเผื่อว่ามีใครสนใจนะครับนานๆจะได้เอาออกมาแบ่งสักเหรียญนะครับ อ่านี่นะครับสองจุดนะครับ ที่เคยเอามาลงขายก็จะเป็นแหว่งจุดเดียวนะครับนี่ครับมีจุดนี้กับจุดนี้นะครับรับประกันเหรียญแท้นะครับส่งเกรดได้นะครับ อ่าโอเคนะครับเหรียญนี้แบ่งปันในราคาเหรียญละสามร้อยบาทนะครับมีเหรียญเดียวนะครับเหรียญนี้แบ่งปันสามร้อยบาทใครที่สนใจนะครับรายการที่ผมนำมารีวิวแบ่งปันนะครับก็คือ เน้นติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ ด้านขวามือนะครับ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทุกรายการ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งเป็น อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ